สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับ ตัว Official Pilot นะครับ ซีรีส์ Happy Ending ครับ ผลงานชิ้นล่าสุดเนาะจาก Jeff Satur ที่อันเป็นที่รัก <laughs> นะครับเอ้ยคนอะไรนอกจากจะร้องเพลงเพราะเนาะเขียนเพลงก็ดีเนาะอ่ะตอนนี้จะทำซีรีส์นะทุกคน ซึ่งเราก็ได้ได้ยินข่าวคราวการทำโปรเจกต์นี้จากเจฟมาสักระยะหนึ่งนะครับจนวันที่เขาบอกว่าอ่ะเขาจะมี premiere เนาะตัว pilot เนาะแล้วก็อ่ะต้องไปลงทะเบียนใดๆเพื่อที่จะแบบไปดู premiere กับด้วยกันเนาะเชื่อไหมไม่เกินห้า <laughs> ไม่เกินหนึ่งนาทีอ่ะบัตรหมดอ่ะทุกคน แล้วด้วยความชราของเราอ่ะจะไปทันไหมก็ไม่ทันนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูนี่แหละออนไลน์เอาละกันนะครับ ก็ตื่นเต้นเนาะที่จะที่จะได้ดูเพราะว่าเอ่อไม่ว่าเจฟจะทำอะไรเนาะเราว่ามันดีไปหมดอ่ะทุกคน <laughs> เนาะแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าอ่าซีรีส์ Happy Ending เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ที่จะ happy จริงหรือเปล่า Ending จริงหรือเปล่าจะ <laughs> เพราะว่าดูจากตัวโปสเตอร์แล้วก็เอ๊ะ <laughs> ถ้างั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูนะครับอ่า Official Pilot ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ อยู่ในช่อง YouTube ของ Studio on Saturn นะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ไปเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเจฟกันได้นะครับ แล้วก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวของซีรีส์เรื่องนี้กันได้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนะครับ ว่าเหมือนเดิมยังไงฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะ support นะครับ ก็สามารถ donate ได้นะครับ หรือจะส่งขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับ หรือจะสมัคร Membership ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ โอเค อย่ารอช้าลีลามาสักพักนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว Official Pilot นะครับอ่าซีรีส์ Happy Ending กันเลยดีกว่าครับตื่นเต้นอ่ะ <laughs> Studio on Saturn อ่า Maxmotive Production อ่าพี่ไหมจะมีสะดุ้งอะไรไหมเนี่ยเอา โอ้โห โอ้โห
จากนั้นฟินก็ค่อยๆหลับตาลง ก่อนที่ ก่อนที่ เฮ้ย
เอา
แค่นี้ อะไรต่อ
อ้าวเฮียอะไรครับเนี่ย เฮ้ย
ฮะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ฟินไม่ต้องเก่งกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เขาไขคดีได้เป็นร้อยๆ เขาคือนักสืบที่เก่งที่สุด สัตว์เอ้ย แม่ง เนี่ย มึงอ่านของเดมอนนะ
อืม
ดวงตาเขามีแต่ความว่างเปล่า ราวกับตัวประหลาดจากนอกโลกที่ไม่เคยได้รู้จักกับความรัก ทุย ทำอย่างกับแม่งเป็นพระเอก จะอ้วก
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่ม โกรธอะไรเนี่ย กูรู้อ่านอ่านมันก็ต้องมีขัดใจบ้างก็เหมือนละครแหละ อ่านอ่านไปเถอะนิยายก็นิยายฟรี มึงด่างานเขาขนาดนี้ มึงเขียนได้อย่างเขาไหม เคยลองแต่งนิยายสักตอนไหม เซ็งก็แต่แม่งลงให้กูไม่ครบตอนนี่แหละ
ในบริเวณห้องนั่งเล่นทางตำรวจได้พบศพผู้เสียชีวิตในท่านั่งในลักษณะนิ้วมือติดอยู่ที่แป้นพิมพ์หน้าจอคอมพิวเตอร์เจ้าของนิยายออนไลน์ขายดีที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ผลสรุปเบื้องต้นจากการชันสูตรตำรวจแจ้งว่าเขาอยู่ในระหว่างการเขียนนิยายฟินแอนด์เดมอนซึ่งเป็นนิยายที่นักอ่านชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดี
เอา โอ้โห
ไอ้นี่มันแตกต่าง มันไม่เหมือนใครที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้
อืม
มันใช้กริด บาดแผลแยบยลมาก จ่อลงไปตรงๆ ทะลุไปถึงกระดูก มันทำกับเหยื่อของมันทุกคน เหมือนเป็นงานศิลปะ
ว่าแต่
ตอนเนี้ยกำลัง
ทำไมต้องใช้ กริดด้วย
มันฟันฉับเดียว แต่รอยกรีดเนียบ เหมือนตวัดพู่กัน
อันนี้คือในนิยายใช่ไหม จินแอนเดมอน โจลิน เอ้าพี่อุ๋ม โอ้ย ขนลุก โอ้ยขนลุก โอ้โห เออ น่าดูมาก เอ้า ใครเป็นคน โอ้
ทุกคนก็อยากได้ตอนจบที่สวยงามเหมือนกันหมด ไม่ใช่เหรอ
โห ขนลุกอ่ะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official Pilot นะครับซีรีส์ Happy Ending นะทุกคน ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคือซีรีส์แนวไหนนะทุกคนเพราะว่ามีหลากหลายเรื่องปะปนกันอยู่ในนั้นมากมายเลยนะตั้งแต่ดูจบ คือขนลุกตลอดเลยแล้วก็ในหัวมีแต่คำถามว่า อะไรยังไงคืออะไร <laughs> คืออะไรแล้วก็แบบ โอ้โห เขาบอกว่าเขา coming soon ใช่ไหมทุกคนคือจะบอกว่า coming tomorrow ได้ป่ะ อยากดูเลยอ่ะ เออน่าสนใจมากเลยทุกคนด้วย เออ cast เนาะ cast คือว้าวมากเลยนะมีที่มี JeffSatur อามีน้องบาร์โค้ดเนาะก็อ่ะถ้ามีสองคนนี้ <laughs> ก็ ได้ยินชื่ออ่ะวายไหมพอมาดู pilot ไม่ใช่ละโอ้มีพี่ไมค์มาอีกเนาะพี่ไมค์มามีน้องโจลินอีกเลยทุกคน และที่สำคัญคือมีพี่อุ๋มอภาสิริมาซึ่งคนเนี้ยโอ้โห ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยบทอะไรเธอก็แบบว่า สุดอะขนลุกขนลุกจริงๆตอนตัวละคร เอ่อพี่อุ๋มโผล่มานี่คือขนลุกมากนะครับแล้วเขาก็ create ตัวละครแต่ละตัวได้อย่างน่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะตัวละครที่ชื่อ อ่า ชื่ออะไรนะ ที่เจฟเล่นอ่ะ ไม่แน่ใจละ เดมอนเออชื่อเดมอน กับฟินใช่ไหมฟินนี่คือตัวพี่ไหมซึ่งสองตัวละครเนี้ยเหมือนเขาอยู่ในโลกแห่งนิยายเราเลยไม่แน่ใจว่า มันเป็น multiverse ไหมหรือว่า ยังไง นะเพราะว่า ตัวละครของบาร์โค้ดกับเพื่อนเขาเนี่ยก็คืออ่านติดตามนิยายอ่านนิยายเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็เหมือน บาร์โค้ดเขาไม่ชอบทัศนคติของคนเขียนสักเท่าไหร่เพราะว่า เออเหมือนเขา อวยตัวละครเดมอนเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยหรือยังไงอันนี้เราไม่แน่ใจนะแบบแบบ นะครับแต่มันเหมือนว่าเขาอยู่คนละคนละ verse กันอะทุกคน นะครับแล้วก็ แต่ใดๆก็คือ
แจ้งว่า เขาอยู่ในระหว่างการเขียน
อ่าตัวละครไอ้คนที่เขียนบทนั้นน่ะอยู่ดีๆเขาก็เสียชีวิตโดยถูกฆาตกรรมแบบแปลกๆโดยวิธีการแบบ มือยังคาอยู่ที่คีย์บอร์ดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงเนาะเพราะว่า เอ่อ คนเขียนเนี่ยเขาก็ create ตัวละครเดมอนออกมาแบบ ออกจะจิตๆนิดนึงอ่ะเหมือนอ่าเขาเหมือนเป็นนักฆ่าหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแต่คือการฆ่าของเขาเขาใช้เขาจะมีกริชใช่ไหมแล้วเวลาที่อันนี้คือฟังที่ฟินกับเพื่อนเขาคุยกันนะแล้วก็ อ่าเวลาที่เขาฆ่าเนี่ยเหมือนเขากำลังทำงานศิลปะอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนอะแล้วเจฟถ่ายทอดมาได้แบบขนลุกมากเลยอ่ะเออดีดี <laughs> นะครับแล้วก็ ด้วยด้วยแบบว่าเวลาที่เราดูผลงานของของของทางเจฟเนาะเขาก็จะแบบเอาศิลปะเอาเกี่ยวกับ art ภาพเพิ่มสีตัวต่างๆอะไรเงี้ยมันจะออกแนวอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วดูเหมือนว่าอ่านิทาเอ้ยนิยายเรื่องที่เนี่ย Fiend and Demon ตัวเนี้ยเหมือนยังเขียนไม่จบหรือยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ คนเขียนตายแล้วเหมือนว่ามีคนอ่ะเอาตอนจบอ่ะมาให้กับบาร์โค้ดหรือเปล่า ที่ที่เขามาเอาซองมาสอดอ่ะ อันนั้นอ่ะก็คือ เอ๊ะอยู่นะครับว่า ว่ายังไงแล้วน้องจะมาเกี่ยวข้องยังไงแล้วอยู่ดีๆทำไมเดมอนถึงมาเจอกับเอ่อบาร์โค้ดได้เนาะเพราะว่า เอ่อ เขาถ้าเขาอยู่คนละภพกันเนี่ยคนละคนละ verse กันเนี่ยเขาจะมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวต้องไปดูเพราะว่าเหมือน พอนอกจาก multiverse แล้วเราก็คิดไปถึงเรื่องของอวกาศอีกนะเพราะว่า ด้วยการดีไซน์คุณอุ๋มออกมากับเจฟเนี่ยเหมือนเขาไม่ใช่คนที่อยู่บนโลกนี้นึกออกใช่ปะ นะครับก็เลยหรือว่าเขาเป็นคนในนิยายนั่นแหละ นะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูเนาะแล้วก็ตัวละครโจลินนะครับที่ออกมาเนี่ยเหมือน อ่าเขา อยู่โลกเดียวกับนิยายไหม เหมือนเขาอยู่โลกเดียวกับนิยายเหมือนเป็นหมอหรือเป็น ทีมชันสูตรอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นหมอนิติเวชอะไรอย่างงี้หรือเปล่าที่มาเกี่ยวข้องกับคดีของอ่า คนเขียนนิยายที่ถูก ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่ใดๆคือเหมือนกับว่าอ่า มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เหมือนทางเจฟเขาเห็นแสงอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนั้นหรือเปล่าที่จะพานำพาเขาให้มาเจอกับบาร์โค้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ที่พี่อุ่มพูดไว้บอกว่าหลายคนอ่ะก็คือเวลาอ่านนิยมนิยายเนาะหรือดูอะไรก็อยากจะให้มันจบแบบ happy ending แหละแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นทุกทุกเรื่องเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ กับ happy ending เนาะ โอ้ยน่าดูมากน่าดูจริง ก็อย่างอย่างอย่างที่รู้ถ้าใครแบบว่าดูคลิปเราบ่อยๆเราก็จะพูดเสมอเวลาที่มีซีรีส์ที่แบบเป็น supernatural เป็นแบบเรื่องเหนือธรรมชาติเนี้ยคืออยากดูมาก นะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องนี้เนาะ มัน อ่ะคนเก่งของเรา นะครับเพราะฉะนั้นอยากดูเลยเนาะอ่ะพอแล้วพอมาได้อ่านนะครับตัว รายละเอียดของ อ่า pilot ตัวนี้นะครับก็ อย่างที่คาดแล้วนะครับก็ produce โดย Jeff Satur เนาะ music score โดย Jeff Satur เนาะ music score ดีมากเลยจริงๆมันทำให้แบบขนเราค่อยๆปุ๊บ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  นะครับแล้วก็ music background ก็โดย Jeff Satur นะครับแล้วก็ เขียนพล็อตนะครับโดย Jeff Satur แล้วก็เพื่อนของเขานะครับซึ่งชื่อเพื่อนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะครับเราไม่แน่ใจว่าเราจะอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ ชื่อ
Pluviophile.
อ่าไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะ นะครับ ก็น่าสนใจ แล้วก็ตัว Pilot ตัวนี้นะครับ ก็เป็น อ่า ได้ผู้กำกับ คือผู้กำกับคุณปราดโรจนะสินวิไลนะครับ คนนี้ที่ทำ เอ็ม วี ซ่อนไม่หาให้กับเจฟนะครับ แล้วก็ตัว production นะครับ ก็จะเป็นทีมของ Maxmotive นะครับทุกคน ก็น่าดูมากๆเนาะ รวมถึงนั่นแหละ cast ทั้ง ห้า คนที่เปิดออกมาเนาะ มีเจฟ มีไมค์ มีบาร์โค้ด มีโจลิน แล้วก็มีพี่อุ่ม แค่นี้ก็คือน่าสนใจมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปติดตามกันว่าเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่เนาะนะครับสำหรับ Happy Ending นะครับ ระหว่างนี้ทุกคนก็ไปสามารถไปติดตามข้อมูลความเคลื่อนไหวของซีรีส์เรื่องนี้กันได้นะครับ ทางโซเชียลมีเดียของ Studio on Saturn ทุกๆช่องทางเลยนะครับ แล้วก็สามารถไปดูตัว Official Pilot หลายๆรอบไปดูจะได้แบบ <laughs> ใครที่ดูแล้วเราเข้าใจว่ายังไงแตกต่างจากเราหรืออยากจะแบบเบิกเนตรอะไรเราเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของ Studio on Saturn เช่นเดียวกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ